รถแบคโฮ Hitachi ex30ur-3 สภาพดีพร้อมใช้งาน รถเก่านอกไม่เคยใช้ในไทย เพิ่งเปิดตู้จากญี่ปุ่นใหม่ๆ เครื่องดีเซล 3 สูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลสั้น แท็กยาง บูมสไลด์ มีใบมีดดัน เทียบเท่า PC 30 ชั่วโมงทำงานน้อย 4,800 กว่าชั่วโมง เปลี่ยนซีล เก็บสายติดสปอตไลท์ใหม่ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่ เก็บงานเรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน ทำสีใหม่เรียบร้อย ราคาไม่แพง ต่อรองได้ครับ 315,000 บาท รถอยู่ที่อำเภอบางเสาธง สนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าช่องได้เลยครับ